โอเค ทุกคนน่าจะเคยเห็นในเกมนี้มาก่อนหน้านี้นะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอเคทีนี้เราก็เราอยู่ช่องโฟกัสชินแล้ว <laughs> โอเค ก็ถ้าคิดว่าเมื่อโฟกัสไปว่าเพกาอย่างนั้นเลยคิดไอเดียไม่ออก โอเค ใช่แล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Poppy Playtime โอเคช่างโอเคช่างแม่งเถอะ โอเคกันเอ้ยรู้ดีกว่าคลิปนี้มีคำหยาบมาก มากที่สุดในช่องนี้เลยก็ว่าได้ เพราะ หนึ่งจับแกสองตกใจ สาม ไม่มีจบ <laughs> โอเคทุกคนพร้อมยังแล้วก็ไปเข้าสู่โรงงานป๊อปปี้นกกันเถอะ โอ้โห chapter หนึ่ง แค่เพิ่งเล่น chapter หนึ่ง new game เลยครับ มาแล้ว
You are about to see the most incredible doll
โอ้ โพโพกาย ใช่
ever invented.
มันคือโพโพ กาย
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
ฮะ ป๊อปปี้อะ โอ้ใช่ผมดูมาแบบ แบบผมแค่
A little girl can talk to her.
จะทำให้มันเหมือน เพิ่ง เล่นครั้งแรกนะไม่ช่างมันเถอะ
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
ใครๆก็รู้หมดแล้วว่ามันคือเก็บป๊อปปี้ Playtime
Hard to believe? Just watch.
ไม่มีสคริปต์ให้เขียนดูเลย
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
โอเคเอาไปเอาโอ เคเอาไปว่าข้ามเลยก็กันรำคาญ โอ้ มาแล้วเดี๋ยวขอตัดไปเลยดีกว่าน่าจะเร็วกว่าแหละอ่ามาแล้วนี่ในมือถือนะ บวก เทป อันนี้ใช่ไหม
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this,
อ่าฮะ
then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
เทป ออกทำไม อ้าวไม่ได้เอาเทปออกไม่ได้
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
ช่างแม่งเถอะ ไปบ้านดีกว่า ใครๆก็รู้กันหายกัน หมดแล้ว เขียวชมพู เหลืองแดง
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
เปิด แล้ว เทป สีฟ้า วัดเก้าอี้
And that's one of the more tame aspects of our security system.
ไอ้ เงียบปากหน่อย
No spoilers. So,
ไอ้
you've got my warning. It's not too late to turn around.
โอเคช่างมันเถอะ
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
เด็ก Playtime Co นี่คือกิกแกแพ็ก และนี่และไอ้ทุกคนนั้นใส่ไปที่ไหล่ของคุณเหมือนใส่กระเป๋านะครับ เอ มันสามารถปรับความสูงความต่ำได้ และมันสามารถดึงของมาได้ด้วยเฮ้อเก็บของดึงของไว้อย่างเนี้ย เห็นไหมดึงของได้เฮ้อ เออและมันสามารถ ไปหยิบสองอันได้ภายในทีเดียวแต่แนะนำอย่าไปจับหัวเพื่อนก็ไปกันนะไม่งั้นหัวเพื่อนจะ หัวเพื่อนจะขาด มันสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เพื่อง่ายอย่างอีฟง่ายๆนี่ไงเลยครับ ขอบคุณที่รับชมการพากย์เสียงสุด epic ของผมนะครับ จาก Playtime Co มีไว้มีไว้ไว้ Playtime ไปไว้เว้น หยิบมา โอ้ย เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนว่าสามารถดึงอะไรได้บ้าง ดึงแค่ดีได้ปะเนี่ย ดึงยังไงวะจะไม่ได้ แขนดี ตึงนะป้ง หนึ่งไม่ใช่คนทำยังไง แบบ อ้าว อ๋อแมปกำลังโหลด โอเคถ้ามันใช้เวลานานเกินไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเรานะถ้าผมคิดว่ามันนานเกินไปผมก็จะตัดคลิปเข้าใจเด้อ นาดีดาจ้ะชูชูชู แคแมนอ๋อจะถามว่า chapter สองจะมีไหมมีแน่นอน มีแน่ผมสัญญาผมเยอะมันต้องมีแน่แน่ โอเคนะ เออกดผิดกดผิด ได้แล้วไปเจอฮักกี้ เดี๋ยวฮักกี้มือแกไปโดนใบมาน่ะ ไปไป เนี่ยปรับปุ่มอะไรเนี่ย เพลง อะไรวันนี้ โอ้ยช่างมันเถอะ ใครใครอยากให้ผมสปเก็บร่างบ้าง เกมเนี่ยนะ โอ้โหยังมืด เดี๋ยวก็ไปต่อ บุยต่อ จุ๊บ อืมดีมากดีมาก เออพออยู่ไหนวะโอ้นี่ มองไม่ค่อยเห็นเลย เออฮักกี้ เรียบร้อยหาย เรียบร้อยฮะมีคนหายไป ผมจะก๊อป Thanks for watching นิดหน่อยนะ โอ้ดูคลิปเขาเยอะนะ ดัดดีดาดีดาดาอ้าวสวัสดีฮักกี้ไฟอ้อยจะไม่ทัน เต๋อเอ้ย อ้าวแมปโหลดเยอะ ตัดเลยดีกว่าอ่ามา ยอแมนฮักกี้อะไร ยุ่งอีกแล้ว วันนี้มุ่งยุ่งบ่อยสวัสดีฮักกี้ทำไมแกตัวยาวขนาดนี้ เฮ้ยประตูเฮ้ย ไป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  อืม สีฟ้า อ๋อสีเขียวกันอยู่ตรงนั้นเองเหรอ ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึง อืมฟองเสีย อ๋อนี่ไม่ใช่มองผิด อ๋อนู่นอยู่นู่น โอ้ยคัน คันอะไรตรงนี้ถ้าคันตอน เก็บไปแล้วไปเปิดประตูมาดูกันว่ากี้จะมาไหม ดีฮักกี้จะมาไหมอะ มายังวะ มายังวะ น่าจะยังหน่อยเนาะ ฮักกี้มาหน่อย เจนยังเห็นนะ โอเคเก็ตอะเห็นหน้าเลยเห็นหน้าคนลุกมาแต่ทันที ก็อยากเห็นหน้าใกล้ๆอย่างไรไปดู Thanks for watching ดีกว่าผมมองมือถือมองไม่ค่อยชัด แต่แดนแต่แดน บัดดี้ฮักกี้ฮ่าฮ่า อะไรได้มือถือไม่ใส่ง่ายชิ ผมจะผมจะนุ่งช็อตไว้ใช้ไว้ไว้ช็อตหน่อยนะ มันรู้ง่ายมันช่วยไม่ได้ คลิปเนี้ยจะยาวเป็นพิเศษ ลงมาเร็วลงมาเร็วของชอบของชอบเย้ เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้รู้สึกเห็นอะไรกระเด็นไปเมื่อกี้ใครเห็นบ้าง ดูเฟนฮักกี้ ฮักกี้บักกี้ อ้าวไม่เป็นไรอ่าตัดคลิปแป๊บเคโหดแล้วโหดแล้ว คันหัวเนาะ โอ้ยโยก เออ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  ต้องไป โยเฟนฮักกี้ เฮ้ยต้องข้างนี้ดีกว่าสวยกว่าเยอะสีแดง เอ ไว้เอาแมปแกะ พระเจ้าช่วย เอาป๊อปอีก ใครจะฟังเพลงมามั่ง จบ โอ้ หมุนยังเร็วหมุนยังเร็ววันนี้บีบ้าเออ เออเบอร์มันเนี่ย เตอ เตออ่ะตัดคลิปเลยก็แล้วกัน โอเค เดี๋ยวคิดไปเก็บจิตกัน อ้าว ลืมตัดคลิปเหรอ ปัจจาช่วยช่วยเธอไปจะตัดคลิป วิ่งไปดีกว่ามาช้า ดุงอีกแล้ว อ่าหลังๆมันอยู่ช็อตแรกดุงแน่นอน ไปไปไป ติด โอ้ยหน่อยติด ติดอีกแล้ว ฮ่าพระเจ้า จะถามว่าทำไมพี่ไม่เล่น Roblox ถ้าถามว่าทำไม พี่วะถ้าใครอายุเยอะกว่าผมก็ผม ก็ช่างมันเถอะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่น Roblox หนึ่ง ขี้เกียจ ความง่ายหรือขี้เกียจก็จะช่วย เออ ทุกคนจะเดินปกติใช่ไหมแต่ผมไม่ปกติผมจะเดินทางนี้นี่แหละ จะช้านิดนึงแต่ก็พอได้ปะ มันก็ยังพอได้ปะ เอิมทางไหนก่อนนะ ทางนี้ก่อนปะ ใช่ปะวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางผิดทางผิด โอ้ยน้องก็ลืมว่า ลององคามนี่คิดไม่ออก ทำว่า นี้ ไว้ปึ๊บ แพ้ไม่ใช่ฉันไม่ใช่นักสืบ ที่มาสืบโรงงานนรกนี่มันนะ ไปไปไป เออใหญ่ไปโว้ย ไม่โดน เออได้โอเค เออ อ๋อยังไม่ได้ เพิ่งเห็น จะมาเป็นเสาธงวะเนี่ย เออได้แล้ว โหลดไปไม่ตายนะ เออ ปุ้งมาไปเนี่ย ยูเฟนฮักกี้อีกแล้วเพฮักกี้อีกแล้วจะบอก เอาไหม เออกดอะ อะไรอะ เฮ้ย ว้าดูอีกแล้ว ชอบดูเนาะ เออไปด้วยกัน นี่กดเกมแท้ในมือถือมาดู ว่าจะฟื้นอะว่าจะได้มา จริงก็ไม่ได้ฟรีหรอกก็แค่ ปกติมันจะไม่มีฟรีแต่เกมก็ไปฟรีก็ไปเพื่อกัน ทำแบบมั้ง ไอ้ นอเป็นฮักกี้หากว่าที่เป็น เป็นนั่นเป็นเจ้าตาอยู่ยังไงวะ อยู่เป็นฮักกี้ ฮักกี้ นี่แบบมือฉันต้องการบั๊กไอ้แบบวันเนี้ย บั๊กอะไรผิดก็ไปเย้ยก็ไปเว้ยประกอบตัวมันประกอบตัวมัน ตายไม่ใช่ตาเขา บาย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  ไปหน่อยแค่ โอเคมาแล้ว สแกนสแกน เดี๋ยวก็จะเจอกับฮากีวูกีอีกแล้วอะ ไม่บอกเป็นอะไรทำไมต้องต้องพูดว่าฮากีวูกีด้วย เย้มาแล้วมาแล้ว เข้ามาแล้ว นี่มาแล้ว เว้ย ผมว่าจะไม่ตายก่อนนะเฮ้ย แบบ ใครไม่ตายผมเนี่ยหวังว่าจะไม่ตายก่อนอ่ะเอาแมปดูดิอะ ตาเจ้า โอเค นั่นตัดคลิป มาแหละ ไม่ฟรีไม่ฟรีมันคนดีเธอเป็นคนดีใช่ไหม แต่ชุดกินเธอไม่เป็นคนดี <laughs> เกือบอุทานคำหยาบ โอเคไม่อุทานฉันไม่อุทาน ไม่ได้อุทานคำหยาบนี่มาแล้วไป ปีไปเจ็ด จะน้องมันมาตามหลังตุยมาแหละ มันรอดกันได้ไง โอ้ถูกแล้วมึงถูกแล้ว ตามหลังมาดิฮักกี้ยังไม่ได้กลัวมานะ ทำทางวิ่งไม่ค่อยได้ นี่ อ้าวพระเจ้าช่วย เดินมาแบบเดินมาโอ้ย เล่าหาว่าทำไมผมไม่ทำบัคขี้เกียจทำ วู้ฮู้ อ่าแมปโดนอีกแล้ว อันนี้ผมขอไม่ตัด นะครับ ไม่ตัดก็ถือว่าบุญแล้ว เออโอเคมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ มาไปฮักกี้ตาย ฮักกี้ตาย มันจะไปแล้วฮักกี้มันจะไปแล้ว อืม อืม อ๋อเมื่อกี้ปู่ผมเข้ามานะไม่มีอะไร <laughs> ป๊อปปี้เป๊ะตาไม่ได้เจอป๊อปปี้แล้ว ไม่นั่นไข่วะนั่นอ๋อไม่ใช่ป๊อปปี้ โอ้ โนอะไรฮะ อ๋อแมปโรยแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยกวยทอด เนี่ยจริงดิ เออมึงบอกผมจะเปลี่ยนผมจะใช้แอปสองแอปนี้ตัดต่อด้วยกันแอป CapCut กับแอปอะไรนะไม่ได้ ไม่เคย โอเค โอ้มองมุมนี้นึกว่าอะไร นี่มัน The Back Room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  ไป ไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งไปเลย มีเพลงด้วย ป๊อปปี้เอาเอ้ยเออป๊อปปี้ป๊อปปี้มันมาแล้วป๊อปปี้ ป๊อปปี้ เดี๋ยวนี่เองป๊อปปี้ตัวจริงป๊อปปี้ตัวปลอมมะเนี่ย ฉันผมหายไปไหนหมดป๊อปปี้ ช่างก็ช่างดิ เฟ่ ป๊อปปี้ไม่มีเส้นผม บ้าไม่ใช่ป๊อปปี้ไม่มีเส้นผม ไอ้ไม่ได้ไม่ออก อ้าว จบยังวะ ว้าวจบแล้วโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกด dislike ด้วยกัน chapter four รอดูกันเลย อันนั้น นั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ